สวัสดีครับพบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านโนนแตนตำบลแขมอุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ มาดูการรำผีฟ้านะครับวิถีความเชื่อของไทยบ้านศรีสะเกษนะครับเฉพาะกลุ่มนะครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศ รำผีฟ้าด้วยกันเป็นหมอแคนพบนะครับวันนี้กับหมอแคนเอ็มนะครับหมอแคนคู่นะครับ เมืองจันทร์กับอุทุมพรพิสัยนะครับหมอแคนชมกันนะครับ
มา ไปหาเล่น ข้างทางมันทำเยอะ หาเล่นอยู่ อยู่แต่กรุงเทพโพดเห็นไหม โอ้ยไปนั่นกับท่านอยู่กับป้านัน ให้กับป้านัน บ่ทันใจเลย ว่าแล้วจะอยู่แต่กรุงเทพหลาย ถ้าแกกรุงเทพก็มาอย่างท่านว่า
ครับผม ครับนี่คือการละเล่นนะครับวิธีความเชื่อเวลาใครไม่สบายในบ้านนะครับก็จะจัดพิธีรำแบบนี้นะครับจากรุ่นสู่รุ่นนะครับสำหรับการรำผีฟ้าที่บ้านโนนแตนอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษขอบพระคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ